สวัสดีค่ะ พบกับพยากรณ์อากาศรอบเช้าประจำวันพุธที่ 21 มกราคม 2569 วันนี้เรามาเริ่มต้นสัปดาห์ด้วยข่าวดีสำหรับคนชอบอากาศเย็น เพราะว่ามวลอากาศเย็นระลอกใหม่จากจีนเริ่มแผ่เข้ามาถึงไทยแล้วนะคะ โดยวันนี้จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อน ทำให้พื้นที่อีสานมีอากาศเย็นถึงหนาวและมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลงอีก 1-2 องศาเซลเซียสเลยค่ะ ส่วนพื้นที่อื่น ๆ ในภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก ก็จะสัมผัสได้ถึงอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าเช่นกันค่ะ สิ่งที่พี่น้องประชาชนต้องระวังเป็นพิเศษในวันนี้คือเรื่องหมอกในตอนเช้า โดยเฉพาะภาคเหนือที่มีหมอกหนาในบางพื้นที่ ใครที่ต้องขับรถออกจากบ้านแต่เช้ามืดต้องเพิ่มความระมัดระวังในการเดินทางเป็นอย่างมากเลยนะคะ นอกจากนี้อากาศที่เย็นและแห้งลง ก็ทำให้มีความเสี่ยงต่ออัคคีภัยได้ง่าย ขอให้ดูแลสุขภาพและระมัดระวังเรื่องไฟไว้ด้วยค่ะ สำหรับเรื่องคุณภาพอากาศ ประเทศไทยตอนบนยังคงมีการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงค่อนข้างมาก เนื่องจากสภาพการระบายอากาศที่ค่อนข้างอ่อนค่ะ แม้อุณหภูมิจะลดลง แต่ก็ยังมีโอกาสเกิดฝนในบางจุดค่ะ โดยเฉพาะภาคกลางตอนล่างและภาคตะวันออก มีฝนเล็กน้อยถึงฝนฟ้าคะนองประมาณ10%ของพื้นที่ โดยส่วนมากจะเกิดบริเวณชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนภาคใต้ก็ยังมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มมีกำลังแรงขึ้นค่ะ ขอให้ชาวเรือที่เดินทางบริเวณอ่าวไทยตอนล่างเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะคลื่นลมมีกำลังแรง โดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นอาจสูงมากกว่า 2 เมตรได้นะคะ สรุปสภาพอากาศเย็นวันนี้ ภาคเหนือยังคงเป็นพื้นที่ที่มีอุณหภูมิต่ำสุด โดยเฉพาะยอดดอยที่หนาวจัดถึงหนาวจัดมาก อุณหภูมิอาจลดต่ำถึง 2-10 องศาเซลเซียส และอาจมีน้ำค้างแข็งบางแห่งเลยทีเดียวค่ะ ขณะที่อุณหภูมิสูงสุดของวันจะอยู่ที่ประมาณ 33-35 องศาเซลเซียส ในภาคกลางและภาคตะวันออก ขอให้ทุกคนเตรียมรับมือกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงฉับพลันด้วยนะคะ ต่อไปเป็นการวิเคราะห์สภาพอากาศทั่วไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องพยากรณ์อากาศของวันพรุ่งนี้ วันที่ 21 มกราคม 2569 กันนะคะ แต่เราจะไม่ได้มาแค่อ่านตัวเลขกันเฉยๆ เราจะมาเจาะลึกกันเลยว่า เบื้องหลังตัวเลขพวกนี้เนี่ย มันมีเรื่องราวอะไรซ่อนอยู่ ทำไมสภาพอากาศทั่วไทยถึงกำลังจะเปลี่ยนไปพร้อมๆกัน
ใช่เลยครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วพยากรณ์อากาศมันคือเรื่องเล่าเรื่องเดียวกันเลยนะ การที่บนดอยทางเหนือจะหนาวจนมีน้ำค้างแข็งเนี่ย มันเชื่อมโยงกับคลื่นลมในอ่าวไทยทางใต้แบบแยกกันไม่ออกเลยครับ
น่าสนใจมากค่ะ แล้วเรื่องราวของวันพรุ่งนี้มีตัวละครเอกเป็นใครบ้างคะ
มีผู้เล่นหลักอยู่ 2 ตัวเลยครับที่ต้องจับตา ตัวแรกนี่มาจากแดนไกลเลย คือมวลอากาศเย็นระลอกใหม่จากจีน ส่วนตัวที่ 2 ก็คือผลกระทบที่ตามมาในบ้านเราเอง ก็คือมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่กำลังจะแรงขึ้นในภาคใต้ สองอย่างนี้แหละครับ ที่จะมาสร้างสภาพอากาศที่แบบว่าหลากหลายมากทั่วประเทศพรุ่งนี้
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดนี้มันมาจากไหนก่อนคะ
ต้นเรื่องมาจากทางเหนือเลยครับ ในข้อมูลเขาบอกชัดเลยว่า มาจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่จากประเทศจีน คือตอนนี้มันลงมาถึงจีนตอนใต้ เวียดนามตอนบนแล้ว แล้วเป้าหมายแรกในบ้านเราที่จะเจอก่อนใครเพื่อนเลยก็คือ ภาคอีสานครับ
อ๋อ ซึ่งผลกระทบแรกที่ข้อมูลบอกก็คือ ภาคอีสานจะมีอากาศเย็นถึงหนาว แล้วก็ลมแรงด้วย แถมอุณหภูมิจะลดลงไปอีก 1-2 องศาเซลเซียสเลย
ครับผมแล้วมวลอากาศเย็นรอบนี้ถือว่าปกติไหมคะสำหรับช่วงปลายเดือนมกราคมแบบนี้
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือถ้าดูจากคำว่ากำลังปานกลาง ก็ถือว่าปกติตามฤดูกาล แต่สิ่งที่น่าสนใจของรอบนี้ไม่ใช่ความแรงนะคะ แต่เป็นลักษณะของมันมากกว่า คือมันเป็นมวลอากาศที่ค่อนข้างแห้ง แล้วก็เคลื่อนตัวลงมาเร็วพอสมควรเลย
หมายความว่าการเปลี่ยนแปลงจะค่อนข้างฉับพลัน
ใช่ค่ะ แล้วไอ้ความแห้งของมันนี่แหละ ที่จะเป็นตัวแปรสำคัญในเรื่องอื่น ๆ ที่เรากำลังจะคุยกันต่อไป เข้าใจแล้วค่ะ ความเร็วกับความแห้งคือ keyword ของรอบนี้ แต่มีอีกประเด็นหนึ่งที่เห็นในข้อมูลแล้วรู้สึกขัดกันนิดหน่อย คือในขณะที่อากาศกำลังจะเย็นลง แต่ข้อมูลกลับบอกว่า ภาคกลางตอนล่างกับภาคตะวันออกจะมีฝนบางแห่ง มันเหมือนความหนาวกับความชื้นจะมาพร้อมกันเหรอคะ
ใช่ครับ และนี่คือจุดที่แบบ dynamic มันน่าสนใจมาก ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนมีกองทัพอากาศ 2 กองทัพกำลังจะปะทะกัน ก่อนที่มวลอากาศเย็นที่มันหนาแน่น แห้งแล้วก็หนักกว่า จะมาถึงเนี่ย ในพื้นที่ภาคกลางกับภาคตะวันออก มันมีกองทัพเดิมอยู่แล้ว ก็คือลมตะวันออกที่พัดเอาความชื้นจากทะเลเข้ามาเต็มๆ
อ๋อ หมายความว่ามวลอากาศเย็นที่กำลังรุกเข้ามากำลังจะไปบีบความชื้นออกจากอากาศเดิม เหมือนเราบิดฟองน้ำเปียกๆ อย่างนั้นหรือเปล่าคะ
โอ้โห เปรียบเทียบได้ยอดเยี่ยมเลยครับ ใช่เลย พอมวลอากาศเย็นที่หนักกว่ามันเคลื่อนเข้ามา มันก็จะดันแล้วก็ยกเอาอากาศชื้นที่อุ่นกว่าเบากว่า ให้ลอยตัวสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว พออากาศชื้นลอยขึ้นไปเจอความเย็นข้างบน มันก็ควบแน่น
กลายเป็นเมฆ
ถูกต้องครับ กลายเป็นเมฆแล้วก็ตกลงมาเป็นฝน ดังนั้นฝนที่ตกในภาคตะวันออกเนี่ย มันเลยเหมือนเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดตรงแนวปะทะ ก่อนที่มวลอากาศเย็นจะเข้ามายึดพื้นที่ได้แบบสมบูรณ์ แล้วทำให้อากาศแห้งลงในที่สุด
โห เห็นภาพเป็นสมรภูมิบนท้องฟ้าเลย <laughs> ชัดเจนมากค่ะ งั้นเราย้ายไปดูผลลัพธ์ในแต่ละพื้นที่กันบ้างดีกว่า เริ่มจากภาคเหนือเลยที่น่าจะเย็นที่สุด ข้อมูลใช้คำว่า อากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า แล้วก็มีหมอกหนาบางพื้นที่ด้วย
ครับ การเกิดหมอกในตอนเช้านี่เป็นเหมือนลายเซ็นของมวลอากาศเย็นเลย เพราะในคืนที่ฟ้าโปร่งจากอิทธิพลของความกดอากาศสูงเนี่ย พื้นดินมันจะคายความร้อนออกไปเร็วมากทำให้อากาศที่อยู่ติดกับพื้นดินมันเย็นลง จนไอน้ำในอากาศกลั่นตัวเป็นละอองน้ำเล็ก ๆ ที่เราเรียกว่าหมอกนี่แหละครับ
แล้วถ้าพูดถึงจุดที่หนาวสุดๆ ก็คงต้องเป็นบนยอดดอยที่ข้อมูลบอกว่า อากาศหนาวถึงหนาวจัด และมีน้ำค้างแข็งบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดอาจจะลงไปถึง 2 องศา การได้ยินคำว่าน้ำค้างแข็ง หรือเหมยขาบในพยากรณ์อากาศนี่มันให้ความรู้สึกพิเศษตลอดเลยนะคะ
จริงครับ ผมเคยไปเห็นของจริงที่ดอยอินทนนท์สวยมากนะ แต่ในขณะเดียวกันมันก็สะท้อนถึงสภาวะอากาศที่แบบรุนแรงมาก สิ่งที่หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับ คือน้ำค้างแข็งเนี่ย มันจะเกิดได้ก็ต่อเมื่ออุณหภูมิที่พื้นผิวของวัตถุ อย่างใบไม้ใบหญ้า ลดต่ำกว่า0องศาเซลเซียส
อ้าว แสดงว่าแม้ในพยากรณ์จะบอกว่าอุณหภูมิในอากาศคือ 2 องศา แต่ที่พื้นดินจริง ๆ อาจจะติดลบไปแล้ว
ถูกต้องครับ อุณหภูมิที่เราวัดกันตามมาตรฐานคือสูงจากพื้นประมาณเมตรครึ่ง แต่ว่าพื้นดินเองมันคายความร้อนได้เร็วกว่าอากาศมาก เพราะฉะนั้นเป็นไปได้สูงเลยที่ยอดหญ้าจะมีอุณหภูมิติดลบ และก็เกิดน้ำค้างแข็งได้ นี่คือภาพที่ชัดเจนที่สุดของอิทธิพลมวลอากาศเย็นในภาคเหนือครับ
ค่ะ จากความหนาวจัดบนดอย เราลองขยับลงมาดูภาคกลางกับภาคตะวันออก ที่เป็นเหมือนพื้นที่เปลี่ยนผ่านกันบ้าง ข้อมูลบอกว่ามีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า คล้ายๆกัน แต่ก็มีฝนฟ้าคะนองด้วย110%ของพื้นที่
ใช่ครับ ซึ่งก็สอดคล้องกับเรื่องแนวปะทะอากาศที่เราคุยกันไปเมื่อกี้เลย
โดยเฉพาะแถวจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี แล้วก็ตราด
ครับ จังหวัดชายฝั่งทะเลตะวันออกพวกนี้คือจุดที่ได้รับความชื้นจากลมตะวันออกมากที่สุด ก็เลยไม่แปลกที่จะเป็นพื้นที่ที่เกิดฝนฟ้าคะนองจากการปะทะของมวลอากาศได้ชัดเจนที่สุด ก่อนที่ความเย็นและความแห้งจะเข้ามาแทนที่ในวันถัดไป
โอเคค่ะ เราคุยเรื่องผลกระทบทางภาคเหนือ ภาคกลางมาพอสมควรแล้ว แต่มีเรื่องหนึ่งที่หลายคนอาจจะนึกไม่ถึง คืออากาศหนาวทางตอนบน มันจะส่งผลไปถึงทะเลทางภาคใต้ได้ยังไงคะ มันดูไกลกันมากเลย
มันเป็นความเชื่อมโยงที่น่าทึ่งมากครับ แล้วก็เป็นหัวใจของระบบอากาศเลย คือที่ภาคใต้เนี่ยเรื่องราวจะต่างออกไป ปัจจัยหลักไม่ใช่การแผ่ลงมาของอากาศเย็นโดยตรง แต่เป็นผลที่ตามมาของมัน
ก็คือมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ เริ่มมีกำลังแรงขึ้น
ขอเดาได้ไหมคะ เพราะว่ามวลอากาศเย็นคือความกดอากาศสูง พอความกดอากาศสูงทางตอนบนมันมีพลังมากขึ้น มันก็เลยผลักลมลงไปข้างใต้ได้แรงขึ้น
แม่นยำมากครับ ถูกต้องเลย นึกภาพเหมือนเราบีบลูกโป่งด้านหนึ่ง อากาศมันก็จะพุ่งไปอีกด้านหนึ่งแรงๆ การที่มวลอากาศเย็น ความกดอากาศสูงจากจีนแผ่ลงมาปกคลุมไทยตอนบน ก็เหมือนการสร้างแรงบีบขนาดใหญ่ทำให้ลมที่ปกติพัดจากทิศตะวันออกเฉียงเหนืออยู่แล้วในช่วงหน้าหนาว มีพลังเพิ่มขึ้นมหาศาล แล้วลมที่แรงขึ้นนี่แหละครับ ก็พัดตรงลงไปที่อ่าวไทย
และพอลมแรงขึ้นผลที่ตามมาก็คือคลื่นในทะเล
แน่นอนครับ และนี่คือคำเตือนที่สำคัญที่สุดสำหรับภาคใต้ในวันพรุ่งนี้เลย ข้อมูลให้รายละเอียดชัดมากว่า บริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร และที่น่ากังวลกว่านั้นคือตรงที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตัวเลข 2 เมตรนี่ถือว่าอันตรายสำหรับเรือเล็กแล้วนะครับ
ในข้อมูลมีการขีดเส้นแบ่งความรุนแรงของคลื่นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ จุดนี้สำคัญมากสำหรับชาวเรือ เขาใช้จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นเส้นแบ่ง คือตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ถือเป็นอ่าวไทยตอนบน คลื่นจะสูงเมตรถึง 2 เมตร แต่ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป ซึ่งเป็นพื้นที่เปิดรับลมมรสุมโดยตรง คลื่นจะสูงประมาณ 2 เมตร หรือมากกว่านั้น นี่คือข้อมูลที่มีค่ามากเลยนะ มันไม่ใช่แค่คำเตือนลอยๆ แต่เป็นการชี้เป้าพื้นที่เสี่ยงแบบเจาะจงเลย
เคยคุยกับเพื่อนที่เป็นนักดำน้ำค่ะ เขาบอกว่าทะเลที่ดูสงบจากฝั่งเนี้ยอาจจะอันตรายได้ในไม่กี่ชั่วโมงเลยถ้าลมมรสุมเปลี่ยนกำลัง การเตือนแบบนี้คือมีความหมายกับชีวิตคนจริง
อย่างยิ่งเลยครับ มันย้ำเตือนเราว่า ปรากฏการณ์ที่ดูสวยงามอย่างอากาศหนาวบนดอย มันก็มีอีกด้านที่อาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ในอีกฟากหนึ่งของประเทศ ทุกอย่างมันเชื่อมกันจริง ๆ
ๆ ค่ะ จากยอดดอยสู่คลื่นลมในทะเล ทีนี้ลองกลับเข้ามาในเมืองหลวงกันบ้างสำหรับกรุงเทพและปริมณฑลข้อมูลดูค่อนข้างเรียบๆนะคะ มีหมอกในตอนเช้าและมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรน่าตื่นเต้น
ถ้ามองแค่เรื่องอุณหภูมิกับฝนก็อาจจะใช่ครับ แต่ในรายงานฉบับนี้มีอีกประเด็นหนึ่งซ่อนอยู่ แล้วผมคิดว่านี่คือเรื่องใหญ่ที่สุดสำหรับคนเมืองเลย ก็คือเรื่องคุณภาพอากาศ
อ๋อ ใช่เลยค่ะ เรื่องฝุ่นละออง
ครับ ในรายงานระบุไว้น่าสนใจมากว่า ประเทศไทยตอนบนมีการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงค่อนข้างมาก แล้วก็ให้เหตุผลที่สำคัญตามมาว่า เนื่องจากการระบายอากาศอยู่ในเกณฑ์อ่อน
การระบายอากาศอ่อน นี่คือสิ่งที่มาพร้อมกับมวลอากาศเย็นที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ และนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะเรียกว่า ปรากฏการณ์ย้อนแย้งของฤดูหนาวในเมืองใหญ่ คือในขณะที่เราดีใจที่อากาศเย็นสบายขึ้น แต่เราอาจจะไม่ได้กำลังสูดอากาศที่สดชื่นอย่างที่คิดก็ได้นะครับ
ปรากฏการณ์ย้อนแย้ง ยังไงเหรอคะ น่าสนใจมากค่ะ
ลองนึกภาพกรุงเทพเป็นเหมือนหม้อใบใหญ่นะครับ ในสภาวะปกติ อากาศร้อนจะลอยตัวสูงขึ้น พาฝุ่นควันลอยขึ้นไปด้วย แต่พอความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมเนี่ย คุณสมบัติของมันคือทำให้อากาศจมตัวลง มันเลยทำหน้าที่เหมือนฝาหม้อที่มองไม่เห็นมาปิดครอบเมืองเอาไว้ ลมจะสงบ อากาศไม่ไหลเวียนในแนวตั้งทำให้ฝุ่นควันจากการจราจร โรงงาน หรือการเผาต่างๆ มันหนีไปไหนไม่ได้ มันก็เลยถูกกักแล้วก็สะสมตัวอยู่ใกล้ๆพื้นดินที่เราหายใจกันอยู่เนี่ยแหละครับ
โอ้โห นั่นเปลี่ยนความเข้าใจไปเลยนะ ปกติจะเชื่อมโยงลมหนาวเย็นๆ ตอนเช้ากับอากาศที่สะอาดบริสุทธิ์มาตลอด แต่กลับกลายเป็นว่าอากาศที่ให้ความรู้สึกดี อาจจะเป็นอากาศที่อันตรายต่อสุขภาพที่สุดก็ได้
มันคือการแลกเปลี่ยนที่เกิดขึ้นจริงในเมืองใหญ่ครับ อากาศเย็นสบายที่ได้มาต้องแลกกับคุณภาพอากาศที่แย่ลง นี่คือข้อมูลเชิงลึกที่สำคัญมาก เพราะมันบอกเราว่า พรุ่งนี้เช้า แม้จะรู้สึกเย็นสบาย แต่การใส่หน้ากากอาจจะไม่ใช่ทางเลือก แต่เป็นความจำเป็นเลย
ขอบคุณมากค่ะที่ชี้ให้เห็นประเด็นนี้ งั้นเพื่อให้ข้อมูลทั้งหมดนี้เป็นประโยชน์ที่สุด เรามารวบรวมคำแนะนำและข้อควรระวังกันอีกทีดีไหมคะ
ดีเลยครับ
เริ่มจากการดูแลสุขภาพ
ครับ อันนี้ก็มี 2 เรื่องเลย 1 คือ รับมืออุณหภูมิที่ลดลงทางภาคเหนืออีสานจะได้ไม่ป่วย และ 2 คือการป้องกันตัวเองจากฝุ่น PM 2.5 ในเมือง ซึ่งก็มาจากปรากฏการณ์ฝาหม้อครอบที่เราเพิ่งคุยกันไป
ค่ะ ต่อมาคือการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอก โดยเฉพาะภาคเหนือ
หมอกหนาคือผลโดยตรงจากการคายความร้อนของพื้นดินภายใต้อิทธิพลความกดอากาศสูง ทัศนวิสัยที่ลดลงก็คือความเสี่ยงบนถนนโดยตรงเลยครับ
ข้อที่ 3 ระวังอันตรายจากอัคคีภัยเนื่องจากสภาพอากาศแห้ง ตอนแรกนึกว่าอากาศเย็นจะช่วยลดความเสี่ยงเรื่องไฟซะอีก
ไม่ใช่เลยครับ อย่างที่บอกไปว่ามวลอากาศเย็นละลอกนี้มันแห้งเป็นพิเศษ มันดูดความชื้นออกมาจากทุกอย่างทำให้ใบไม้ใบหญ้ากลายเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีเลย แค่ประกายไฟนิดเดียวก็อาจจะลุกลามเป็นไฟป่าได้คำเตือนนี้สำคัญมากครับ บีบของมวลอากาศเย็นทางตอนบน ที่ส่งพลังงานลมลงมาปั่นป่วนทะเลทางใต้นั่นเอง การเชื่อฟังคำเตือนของกรมอุตุนี่เป็นเรื่องคอขาดบาดตายสำหรับชาวเรือช่วงนี้เลยค่ะ
พอเรียบเรียงแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดมากเลยค่ะว่า ทุกอย่างคือเรื่องเดียวกันจริง ๆ เป็นการเดินทางของมวลอากาศเย็นก้อนหนึ่งจากจีน ที่ส่งแรงกระเพื่อมเป็นทอดๆ สร้างผลลัพธ์ที่แตกต่างกันสุดขั้ว ตั้งแต่น้ำค้างแข็งบนยอดดอย ฝนฟ้าคะนองที่แนวปะทะ ไปจนถึงคลื่นลมแรงในทะเล และมลพิษที่ถูกกักไว้ในเมืองใหญ่
ถูกต้องครับ มันทำให้เห็นว่าเราทุกคนอยู่ภายใต้ระบบอากาศเดียวกันเลย พยากรณ์อากาศบอกเราได้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง แต่การเข้าใจเรื่องราวเบื้องหลังมันทำให้เราเตรียมตัวได้ดีกว่า แล้วก็เห็นความเชื่อมโยงที่น่าทึ่งของธรรมชาติด้วยค่ะ
แล้วมีอะไรที่เราควรจับตามองต่อจากนี้ไหมคะ
ผมอยากจะทิ้งท้ายให้ลองคิดตามกันดูเล่นๆครับว่า การมาของมวลอากาศเย็นรอบนี้อาจจะเป็นแค่บทแรกของเรื่องราวในสัปดาห์นี้ หรืออาจจะทั้งเดือนนี้ก็ได้ คำถามที่น่าคิดต่อก็คือ เราจะเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆรอบตัวในแต่ละวันได้ยังไงที่จะพอเป็นสัญญาณบอกถึงแนวโน้มที่ใหญ่ขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทิศทางลมตอนเย็น ลักษณะของเมฆบนฟ้า หรือแม้แต่ความรู้สึกแห้งบนผิวของเรา บางทีสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มันอาจจะซ่อนอยู่ในการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆที่เรามักจะมองข้ามนี้เองครับ